หัวหน้ากลุ่มงานนโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนอุตสาหการจัดงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ ยี่สิบสี่ จังหวัดร้อยเอ็ดนั้นนะคะจัดขึ้นที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัย
นะของประเทศไทยให้คงอยู่ นะคู่กับ จังหวัดร้อยเอ็ดตราบ
มองเห็นที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัยนี่ครับซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งอยู่ในในความรับผิดชอบของเทศบาลตำบลมะ
ทู พี เอ เนี่ยอยู่ในอยู่ในอยู่เมล็ดข้าวเนี่ยมันเกิดจากกรณีที่ข้าวเนี่ยได้รับผลกระทบช่วงช่วงกำลังจะเก็บเกี่ยว
ว่าเป็นเป็นตัวการันตี ในเรื่องของมาตรฐานข้าวหอมมะลิของเรา และอีกตัวหนึ่งผมชี้ทางภูมิศาสตร์ ก็คือข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา นะครับตอนแรกก็ได้ไปขับเคลื่อนในเรื่องของเอ่อเป็น จดเขาเรียกว่าเดียวในโลก นะครับของของโลกเลยนะที่มีข้าวหอมมะลิ นะครับทุ่งกุลาร้องไห้
ดื่มน้ำเข้าไป จะทำให้ผู้สูงอายุไม่สำลักน้ำ
ได้บ้างหรือเปล่า น่าน่าสนใจนะคะว่าทุกวันนี้เรามีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆบ้างที่จะไปผลักดันและก็สนับสนุนข้าวหอมมะลิเนี่ยให้มี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะมีแต่ความสุขแล้วก็ได้ประโยชน์กลับไปอย่างแน่นอนค่ะ และก็ขอกลับ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ไป เรา เราจะไม่หยุดอยู่แค่ร้อยเอ็ดนะใครก็ตามที่มาเนี่ยก็จะมาจากต่างจังหวัดก็ได้หรือชาวต่างประเทศก็ได้ เราจะมีแปลง ทดลองปลูก ของจังหวัด
มะลิ โลกเสร็จแล้วนี่ และจะไปสัมพันธ์เรื่องเขาดาวต่อเสร็จจาก
จะได้ มีผู้เข้าชม สองล้านสองแสนได้หนึ่งหมื่นและรองชนะเลิศนะคะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ห่างกันนิดเดียวนะคะโลกจังหวัดร้อยเอ็ดครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะ ที่ได้มา อ่างเก็บน้ำธวัชชัยจะเป็นดินแดนแห่งความสุข และก็
ครับกับ อ่าอ้ำนะครับ อ่าน ำข้าวของทุ่งกุลาร้องไห้นำ
อืมจังจังเจ้าสามสิบสี่กับ ตามกระดานเลยราคา
อืม
แล้วมันจะดูแบบเขาเรียกอะไรมันเหมือนมีเคลือบเป็นการเคลือบแล้วดูเตรียมเม็ดสีสวยเลยครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะแต่ถ้าพูดถึง
เล็กน้อยแต่มันสองปีแล้ว มันจะเข้าสองปีแล้วเดือนหน้าก็สองปีแล้ว
คุณสมบัติของข้าวหอมมะลิ
ว่า อำเภอเกษตรวิสัยของเราก็มีท่านเกษตรอำเภอคนนี้แหละนะครับ คุณ
นี่คือ เป็น นาข้าวของสมาชิก ปีใหม่หลายปี อ๋ออ๋อเนี่ยมีกระบวนการ ที่เราเพราะว่าถ้ามันปีเดียวหรือสองปีก็จะเหลืองเนาะ